สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Learning Space พื้นที่แบ่งปันความรู้และก็เรื่องราวดีๆนะครับสำหรับคนทำงาน เพื่อการพัฒนาองค์กรธุรกิจและชีวิตให้ดีขึ้น การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พาคุณไปได้ไกลกว่านะครับ หัวข้อที่จะมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็คือ หก ขั้นตอนง่ายๆ สร้างคอร์สออนไลน์ด้วยตัวเองนะฮะ ก็เราเดินทางมาถึง ตอนที่สามแล้วเนาะตอนที่สามแล้วนะครับ นั่นก็คือในขั้นตอนที่สี่นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสามขั้นตอนที่เรา สามขั้นตอนในหกขั้นตอนที่เรามาเรียนรู้กันถึงวิธีการในการสร้างคอร์สออนไลน์ด้วยตัวเองนะ วันวันนี้นะฮะเรามาเรียนรู้กันในขั้นตอนที่สี่นะครับขั้นตอนต่อไปที่เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญ มากเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ มันจะเป็นคอร์สไม่ได้ถ้าไม่มีขั้นตอนที่สี่เนาะโอ้มันก็คือการสร้างวิดีโอนั่นเองนะ การสร้างวิดีโอนะครับการสร้างวิดีโอนี่ถือได้ว่าเป็นขั้นตอนหนึ่งที่มีความสำคัญเลย เพราะว่า เรามีสคริปต์แล้วนะจากขั้นตอนที่สามที่ผ่านมาเนี่ยเราสร้างสคริปต์ไว้แล้วเราสร้าง course outline ไว้แล้วเนี่ย เราร่างทุกอย่างไว้ดีแล้วเนี่ยนะครับ ตัววิดีโอนี่แหละจะเป็น สื่อจะเป็นตัวที่สื่อสารนะครับระหว่างตัวเรา กับผู้เรียนนะ ดังนั้นถ้าว่าเราเตรียมสคริปต์มาซะอย่างดีนะครับแต่ว่า เรามาตกม้าตายตอนทำวิดีโอก็คือวิดีโอของเราไม่มีคุณภาพภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดภาพกระตุกทำออกมา present มืด <laughs> อันนี้เนี่ยมันก็ทำให้คุณค่าคุณค่าของคอร์สของหลักสูตรของเราเนี่ย ตกลงไปอย่างน่าเสียดาย ดังนั้นนะครับในเรื่องของการทำวิดีโอเนี่ยถือได้ว่า หากเรามีเนื้อหาที่เราจะนำเสนอแบบ Presentation นะถ้าเรามีเนื้อหาที่จะจะเสนอแบบ Presentation อย่างเช่นถ้าเราไปสอนตามองค์กรต่างๆแล้วเรามีแบบ Presentation นะมี Presentation เราก็ควรจะทำ Presentation ขึ้นมาก่อน คือสร้าง Presentation ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ แนวทางในการทำ Presentation นะครับโน้ตไว้ตรงนี้นิดนึงนะแนวทางแนวทางในการทำ Presentation ให้ให้เข้าใจง่ายที่สุดก็คือพยายามให้ใช้รูป พยายามใช้รูปบรรยาย แทนเนื้อหา อย่าให้มีแบบ เนื้อหาแบบพืช <laughs> เนื้อหาเต็มไปคือเต็มไปด้วยเนื้อหาเต็มไปด้วยข้อความอะเทคครับเทคนะ ให้ใช้รูปบรรยายให้เขาเห็นรูปเห็นภาพได้มากที่สุดเพราะว่ารูปภาพเนี่ยจะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เกิดการเชื่อมโยงกับสิ่งที่ เป็นเป็นหัวใจหลักเป็นเป็นสิ่งสำคัญ เป็นส่วนที่เป็นเนื้อหาได้มากกว่าตัวอักษรนั่นเองนะครับ ดังนั้น หลักการง่ายๆนะครับในการทำ Presentation นั่นก็คือ สื่อสารด้วยภาพ สื่อสารด้วยภาพแล้วก็ ใช้ตัวอักษรให้น้อยที่สุดนะใช้ตัวอักษรให้น้อยที่สุด ในการทำ Presentation นะครับในการสร้าง Presentation เนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับเราถนัดเลยนะเราจะใช้อะไรอ่ะ PowerPoint Keynote Google Slide นะได้หมดนะครับขึ้นอยู่ กับความถนัดขึ้นกับกับจริตของเราเลยนะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ พยายามที่ทำสไลด์เนี่ยพยายามที่จะให้มีจำนวนสไลด์น้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ ป้องกันอะไรป้องกันในเรื่องของอ ความยืดเยื้อของของเนื้อหานะครับเช่น เราอาจจะกำหนดว่า สไลด์หนึ่งมีหนึ่งหน้า ต่อหนึ่งบทเรียน วัน one page one เนื้อหาเลยคือหนึ่งหน้าเนี่ยหนึ่งบทเรียนเนี่ยหนึ่ง lesson หนึ่งเพจเนี่ย มีหนึ่งเนื้อหาต่อหนึ่งบทเรียนถ้าให้ดีก็กำหนดระยะเวลาด้วยว่าเนื้อหาในแต่ละหน้าเนี่ย เราจะพูด กี่นาทีอย่างเช่นเนื้อหาแต่ละหน้าเราจะพูดไม่เกินห้านาทีอันนี้ก็กำหนดไปเพื่อป้องกัน การไหลพูดไหลออกทะเลไป โอเค ทีนี้เมื่อเนื้อหาเมื่อสไลด์เราพร้อมแล้วนะครับเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการอัดวิดีโอได้เลยนะฮะเข้าสู่ขั้นตอนการอัดวิดีโอได้เลย ซึ่งในขั้นตอนนี้เราก็จะเป็นได้ต้องมี อุปกรณ์พื้นฐานหรือว่า equipment อะ ที่มันจำเป็นต่อการบันทึกภาพและเสียง นะ ดังต่อไปนี้นะครับอย่างแรกเลยนะข้อแรกเลย ไมค์ดีๆสักตัวหนึ่งนะฮะ ไมค์ดีๆสักตัวหนึ่งในที่นี้นะครับ ผมแนะนำนะฮะ Audio Technica อ่ายี่ห้อนะ อันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะแต่แต่ก็คือเคยใช้มาแล้วก็ ถือว่าเป็นไมค์ที่คุณภาพพอสมน้ำสมเนื้อ Audio Technica รุ่น เอ ที อาร์ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ แบบ ยู เอส บี นะครับ Audio Technica เอ ที อาร์ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ แบบ ยู เอส บี เสียบเข้าไปเลยไม่แน่ใจว่ามีขายทั่วไปหรือเปล่านะครับผมสั่งซื้อ Amazon มา ก็เคยใช้งานนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับในราคาที่เหมาะสมนะส่วนรุ่นอื่นๆที่คุณภาพดีก็ก็เยอะฮะเยอะมากนะครับเรื่องของไมค์คุณภาพดีๆเนี่ยลองลองเลือกหาดูนะครับคอนเซปต์คือ ขอให้เรามีไมค์คุณภาพดีสักตัวหนึ่งนะใช้สำหรับอัดเสียงนะครับสักหนึ่งตัว ข้อที่สองนะซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ ในข้อนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ นั่นก็คือหนึ่ง นะฮะหนึ่งซอฟต์แวร์ที่จะใช้บันทึกหน้าจอ นะบันทึกหน้าจอหมายความว่า ซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่บันทึกหน้าจอที่เรากำลังนำเสนออยู่อย่างเช่น Presentation แต่ละหน้าเนี่ย นะซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็จะบันทึกหน้าจอ อ่า Presentation ของเราที่เรานำเสนอแต่ละหน้าอยู่ ทีนี้ บางท่านสอนการใช้โปรแกรมบางท่านสอนการใช้โปรแกรม เราก็จะมีการคลิกเมาส์ตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับซอฟต์แวร์กลุ่มนี้เนี่ยก็จะบันทึกนะการคลิกเมาส์แต่ละตำแหน่งที่เราเข้าไปคลิกนั่นเองนะ แนะนำนะครับแนะนำโปรแกรมที่ใช้งานในกลุ่มนี้นะครับนั่นก็คือ Camtasia Camtasia Studio นะ Camtasia Studio เนี่ยสามารถใช้งานบน Windows หรือบน Mac ก็ได้นะครับ หรือ อ่า ScreenFlow นะครับโปรแกรม ScreenFlow ถ้าเป็นโปรแกรม ScreenFlow ก็คือ ใช้งานบน Mac ได้อย่างเดียวนะครับใช้งานบน Mac อย่างเดียวเท่านั้น ต่อมาในส่วนของซอฟต์แวร์ อีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ ซอฟต์แวร์สำหรับตัดต่อนะซอฟต์แวร์สำหรับตัดต่อหรือ เอาไว้ใช้ใส่เอฟเฟกต์วิดีโอ ในกรณีที่เราต้องการให้วิดีโอของเรามีความอลังการเนาะ มีลูกเล่นแพรวๆมีเทคนิคมีกราฟิก ให้เรียกร้องความสนใจหน่อยอ่ะให้วิดีโอเรา ดูแล้วดูดีมีสกุลหน่อยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ซอฟต์แวร์ในการบันทึกหน้าจอก่อนหน้าที่ที่เล่าให้ฟังใน ข้อก่อนหน้านะครับในหัวข้อก่อนหน้านะครับคือพวกกลุ่ม Camtasia กลุ่ม ScreenFlow เนี่ยบันทึกหน้าจอเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะแต่ถ้าหากว่าเราต้องการตัดต่อใส่เอฟเฟกต์วิดีโอมากขึ้นมีระบงระเบิดมี ภาพ ที่มันเป็นกราฟิกซับซ้อนน่ะนะฮะ เราก็สามารถที่จะนำไฟล์วิดีโอนี้มาตัดต่อผ่าน โปรแกรมกลุ่มนี้ได้นะโดยโปรแกรมกลุ่มนี้เนี่ยมีหลากหลายอย่างเช่นหนึ่ง iMovie อ่า iMovie เนี่ยก็คือ Mac อยู่แล้วใช่ไหม อ่า Adobe Premiere อ่าก็ได้นะครับลองดูนะครับกลุ่มนี้ก็จะมีการอ่า Sony อ่า Sony Vegas อ่าก็จะมีหลากหลายนะกลุ่มนี้ก็จะมีหลากหลาย ลองเลือกดูที่ตอบสนองความต้องการของเรานะครับที่เราสามารถนำมาใช้งานได้ ต่อมานะครับต่อมา ข้อต่อมานะครับก็คือ เครื่องมือ ที่มีความสำคัญอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือกล้องบันทึกภาพดีๆสักตัวหนึ่ง คือจะว่าไปในเรื่องของการบันทึกภาพเนี่ยเราสามารถใช้กล้องมือถือได้โดยตรงเลยนะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยกล้องมือถือเนี่ยมีความละเอียดนะมีความละเอียดแล้วก็สามารถนำไปบันทึกภาพการทำคอร์สได้แบบสบายๆเลยนะ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะแยกนะครับแยกเพื่อให้เป็นเฉพาะกิจ หรืออัปเกรด วิดีโอเราให้ดูแบบโอ้พรีเมียมพรีเมียมมากอะไรเงี้ยมีมีดูแพงดูแพงมากขึ้นนะเราก็สามารถที่จะหากล้อง สำหรับบันทึกวิดีโอมาเพิ่มเติมได้นะครับเช่น กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ทั่วไปนะที่สามารถบันทึกไฟล์วิดีโอได้นะครับลองตอนไปซื้อเนี่ยต้องดูก่อนนะว่าบันทึกเขาบันทึกวิดีโอ ได้ไหมนะฮะกล้อง ดี เอส แอล อาร์ รุ่นนั้นบันทึกไฟล์วิดีโอได้ไหม หรือไม่ก็แบบตรงๆเลยก็คือเว็บแคมนะปัจจุบันมีหลายเจ้าให้เลือกมากมายนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการแล้วก็งบประมาณที่เรามีนะ ขั้นตอนต่อมานะครับในการสร้างคอร์สออนไลน์นั่นก็คือขั้นตอนที่ห้านะครับขั้นตอนที่ห้า สร้าง resource เพิ่มเติมอ่าอันนี้ก็คือการการอ่านอกเหนือจากจากเนื้อหาหลักๆแล้วก็คืออาจจะมี resource เพิ่มเติมอย่างเช่นอ่าบางเนื้อหาเราไม่สามารถที่จะถ่ายทอดผ่านวิดีโอได้ หรือ การถ่ายทอดผ่านวิดีโอไม่เหมาะสมเช่นเราต้องการอธิบายเพิ่มเติม หรือ อธิบายเนื้อหาเพิ่มเติมผ่าน ไฟล์ Word อ่ะให้ให้ให้ผู้เรียนไปอ่านไฟล์ Word อ่าที่เราที่เราเขียนเอาไว้นะครับหรือ อยากให้ผู้เรียนไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมผ่านการผูกสูตรใน Excel ในไฟล์ Excel นะเราก็จะทำไฟล์ต่างๆที่เราต้องการเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปในคอร์สอ่าซึ่งซึ่งไอ้รูปรูปแบบไฟล์ต่างๆเหล่านี้ ก็จะไม่เป็น วิดีโอแล้วนะจะไม่เป็นวิดีโอก็จะเป็นไฟล์ ไฟล์ Microsoft Word Microsoft Excel หรือไฟล์อื่นๆที่นอกเหนือจากวิดีโอที่เราใช้สอน เราอาจจะอธิบายการใช้งานไฟล์ต่างๆเหล่านี้ไว้ในวิดีโอที่เราทำเอาไว้นะครับแล้วก็บอกว่าไปไปดาวน์โหลดมานะครับอัปโหลดวางไว้ให้แล้วไปดาวน์โหลดมาท้ายวิดีโอเหล่านี้ท้ายวิดีโอนี้คุณก็ไปอัปโหลดไฟล์นี้มาศึกษาเพิ่มเพิ่มเติมหรือว่านำไปใช้งานได้เลยนะถ้าหากว่ามันเป็นไฟล์ที่ นำไปใช้งานได้เลยนะในสารบัญก็เขียนไว้หน่อยนึงว่า เนื้อหาเพิ่มเติมนะครับให้ไปดาวน์โหลดจากไฟล์ต่างๆเหล่านี้นะฮะ เรามีไฟล์ต่างๆเหล่านี้ support ไปเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ มาถึงขั้นตอนที่หกนะครับขั้นตอนที่หกในการสร้างคอร์สออนไลน์ด้วยตัวเองนั่นก็คือการ set up course นะครับ set up course ในแพลตฟอร์มของคอร์สออนไลน์ทำยังไง ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับในการสร้างคอร์สออนไลน์นั่นก็คือการนำเอาคอร์สของเราที่เราสร้างมาที่เราอัดวิดีโอมาตัดต่อมาเขียนคอร์สมานะครับไป อัปโหลดบนแพลตฟอร์มการสอนคอร์สออนไลน์ซึ่ง เราต้องมีการตัดสินใจก่อนนะครับว่าหลักสูตรออนไลน์ของเราเนี่ย เราจะใช้แพลตฟอร์มอะไรในการนำเสนอ นะครับ บนบนโลกโซบนโลกออนไลน์เนี่ยเราจะใช้แพลตฟอร์มอะไรในการนำเสนอ ในการนำคอร์สของเราเนี่ยไปวางบนเซิร์ฟเวอร์ นะ ซึ่งแต่ละ สมัยนี้ยุคนี้นะมีแพลตฟอร์มเยอะแยะมากมายนะครับ มีรายละเอียดเยอะนะในเรื่องของค่าธรรมเนียม ส่วนแบ่งจำนวนนักเรียนที่สามารถเข้าใช้งานได้ ฟังก์ชันรองรับการใช้งานบนมือถือแตกต่างกันไปเลยนะครับ ตามแพลตฟอร์มที่มีให้เลือก แพลตฟอร์มที่ผมแนะนำในที่นี้นะครับ แล้วก็อยากให้ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะฮะ นั่นก็คือ Udemy นะครับ Udemy Teachable อ่าอันนี้ก็ฟังก์ชันเยอะนะฮะ Teachable Skillane อ่าอันนี้เจ้าใหญ่ในเมืองไทยเลยนะ Skillane Think Think Thinkific นะครับ Thinkific นะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งในขั้นตอนเหล่านี้เราก็ต้องทำการศึกษานะศึกษารายละเอียด ตามที่ แต่ละเจ้าเนี่ยเขามีรายละเอียดลงไว้นะครับ ว่าถ้าหากว่าเราจะไปใช้แพลตฟอร์มเขาเนี่ยมีรายละเอียดค่าธรรมเนียมอะไรยังไงบ้างนะครับ เลือกที่เหมาะสมแล้วก็ตรงจริตมากที่สุดนะฮะโอเค ทั้งหมดนี้นะครับก็คือขั้นตอนนะทั้งหมดในการสร้างคอร์สออนไลน์ด้วยตัวเองนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะเราอยู่กันมา ถึงสามตอนด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับการกำหนดหัวข้อคอร์สนะครับขั้นตอนที่สองหาข้อมูลสำหรับการสร้างคอร์สขั้นตอนที่สามการสร้างคอร์สออนไลน์นะฮะขั้นตอนที่สี่การสร้างวิดีโอ ขั้นตอนที่ห้าการสร้าง resource เพิ่มเติม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่หกนั่นคือการ set up course ในแพลตฟอร์มของ คอร์สออนไลน์นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าหากว่าท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับการสร้างคอร์สออนไลน์ด้วยตัวเองก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ โอเค ก็ถือว่าเราพูด ถ่ายทอดเนื้อหาจบกันแล้วนะในเรื่องของการ สร้างคอร์สออนไลน์ด้วยตัวเองนะครับหกขั้นตอนง่ายๆ สร้างคอร์สออนไลน์ด้วยตัวเองนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะฮะผมมั่นใจนะครับว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่างแน่นอน และถ้าหากว่าท่านเห็นว่าเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้มีประโยชน์นะครับ ท่านสามารถกดติดตามนะครับช่องเว็บไซต์ learning dot co dot th และก็ แอปพลิเคชัน SoundCloud Podbean Facebook Fanpage ช่อง YouTube Learning Space ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พาคุณไปได้ไกลกว่า สวัสดีครับ